สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Book to Go จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวกันที่หมู่บ้านกังหันลมค่ะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างจากเมืองอัมสเตอร์ดัมประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวทุกคนรู้จักกันดีเลยค่ะว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ มีมนต์เสน่ห์ของบ้านไม้เก่าแก่ โรงงานที่ทำรองเท้าด้วยไม้ค่ะ รวมถึงมีพิพิธภัณฑ์ให้เดินท่องเที่ยวข้างในด้วย อ๋อ มีโรงงานทำเพชรด้วยนะคะ มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ แล้วก็โรงงานก็จะเล็กๆ พิพิธภัณฑ์เล็กๆ แต่ว่าข้างในนั้นเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของกังหันลมแล้วก็บ้านไม้ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะคะ อยู่ที่เมือง Zaandam ค่ะ แล้วก็เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ต้องการที่จะมาแค่ one day trip หรือว่ามาแค่ครึ่งวันนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ เดินชมหมู่บ้านกันเลยค่ะเดี๋ยวพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมโรงงานทำรองเท้าไม้กันนะคะ ข้างในนะคะก็จะมีรองเท้าไม้ที่เป็นหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็แสดงถึงวัฒนธรรมสมัยก่อนว่าทุกคนจะต้องใช้รองเท้าไม้เพื่อจะช่วยให้เท้านั้นอบอุ่นนะคะ ก็จะมีเครื่องมือการทำ ตอนนี้ก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีการขายของที่ระลึกนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ข้างในนี้ จากนั้นก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมโรงงานผลิตไดมอนด์หรือว่าเพชรนะคะ อันนี้หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะคะ ที่ทุกคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้จริงนะคะ แล้วก็ยังคงความทุกอย่างที่เป็นแบบเดิมๆ ความสวยงามแบบเก่าที่เป็นมนต์เสน่ห์ของบ้านกังหันลมนี้ไว้เหมือนเดิมค่ะยังไง Pook to Go ก็ไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ